สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้เราก็จะมาแชร์ว่าในวันหยุดเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเราไปทำอะไรมาบ้าง อันนี้เป็นตลับลิปมันที่เราสามารถสลักชื่อของเราลงไปได้เลย แล้วเวลาเราซื้อเขาจะเขียนบนการ์ดให้เราแบบนี้เลยค่ะ สวยมากๆ
ใช่ค่ะ เขียนเป็นชื่อ Product สินค้าค่ะ
ก็คือทุกขวดจะมีการ์ดอันนี้ให้ด้ว่
ใช
ย สวยมากเลย ค่ะ
แต่เราชวนหอยก็ได้นะก่อนกินนะ เล่นเกมอีกแล้ว เล่นอยู่ประมาณ10เลิศ ปาแตกได้ อะไรวะอ้วนเดี๋ยวโดน ดีปะ ว่านกินรสอะไรไปแล้วก็คือเราไม่รู้เลยว่าเราแต่ละคนเรากินรสอะไรอ่ะ เนี่ย ดีใช่ไหม มันบอกแล้วมันน่าจะต้องดี ใส่ทั้งสองอันใช่ปะ เออพี่ใส่ถุง
ก็ดี ไม่ของหนูดีกว่า
ไหนเอาฟัง เอ้าไปไหนแล้ววะ อันนั้นของ โบล่าดีทุกตัวแหละมึง
ไก่จะเปลี่ยน
เปลี่ยนเป็นรับได้ไหม
คือร่างกายจะเปลี่ยน เปลี่ยนหุ่น
อันนี้อะไรนะตำสตรอเบอรี่
Yes ช่องทางสตอในตัวคุณ
มาอีกแล้ว อันนี้อะไรนะ กากหมู
กากป๊อปกากป๊อป
กากป๊อป แล้วเนี่ยเส้น น่าจะเหมือนเส้นจันทร์ปลาร้าเอ้ยกะปิปลาร้า นี่ก็คือกากป๊อป อันนี้คือกากหมูเหรอ กากหมูกินกับอะไร
นี่ไงกินกับเส้นเนี้ย
อ๋อ กินกับเส้น
น้องว่าเราไม่ออก
โรยเส้นนะจ๊ะ นี่คอหมูย่าง
เหลือไก่กับ
คอหมูย่างน่ากินมาก
อะไร
ใหม่อะ
อะไรใหม่ตอนเด็กๆไม่มีใครชื่อใหม่เว้ย
วานไม่โหลแน่นอน ทุกเมนูในร้านเขานะ
ไก่ผู้พันนะคะไก่
หนักนะหนักอะ ซอสแม่งอร่อยซอสอันเนี้ย
สรุปไก่อร่อยหรือซอสอร่อย
ซอสแม่งอร่อย พักวันนี้ไม่อร่อย ติดตายอ่ะไม่รู้เมื่อไร ที่ใจฉันอย่างนี้เลยอ่ะ
เพลงอะไรอ่ะ
เอา
ประเกิดชื่อนี้
โอ้
แต่ว่าสามคนนี้ไปเกิดไม่มีใครชื่อจริงเลยเว้ย
ใช่
ชื่อเจ็ดสถาน
แต่กูเปลี่ยนมาแล้วสามชื่อ
เหรอ
เด็กหญิงบุญเพิ่งมาตอนมัธยมเนี่ยแหละ
สิริพัฒนาเคยได้ยิน
ใช่เมื่อก่อนชื่อสิริพัฒนาสิริทรัพย์อย่างเงี้ย แล้วก็ทิพการ
เบอร์ sorry
กูชอบเหมือนกันอันเนี้ย แต่อันนี้มันจะน้ำมันเยอะหน่อยนะ
อืม ร้อนเลยเนาะ
ร้อนเหรอ
อืม
ร้อนเหรอ
อะไรอ่ะ
wedges
มันทอดอร่อยแต่ร้อนนะระวัง
เออไก่ผู้พัน
เอา อันนี้ใช่ไหมคะ
กับ
ขอช้อนอีกอันหนึ่งได้ไหมคะ
อันนี้อร่อยมาก
นี่รสชีสเค้ก ฟาโกล่าเหรอ กับเลมอนเชอร์เบต
ช็อกโกแลตอร่อย
ค่ะ
เป็น น้ำผึ้งเกลือทะเล สตรอเบอรี่ชีสเค้ก มันจะเป็นสูตร
พามาเดินเล่นที่สวน อะไรนะ
เบญจกิติ
เบญจกิติ เหมือนอยู่ญี่ปุ่นเลยอะ แต่อากาศเหมือน
Japan ค่ะ เจ๊หนูกดผิดแน่เลยอะจะเมาอะไร
มานั่งเล่นที่สวน
เออกดผิดคือไปโดนที่แบบดีที่สุดของประเทศเราเว้ย
เราต้องมีไกด์ด้วยเหรอ
ที่เกาหลีอะส่วนใหญ่คนที่มาสวนก็ไม่ได้มาออกกำลังกาย ใช่มากินข้าวปิกนิก
เหมือนพักผ่อนน่ะ เออ
แต่ที่เนี่ยเสียอย่างเขาไม่มีอาหาร
มาปิกนิก
เราว่าสวนเนี้ยเป็นที่ที่ชิลอีกที่หนึ่งเลยนะ คือคนส่วนมากเขาก็จะมาเดินเล่นถ่ายรูปชมวิวกันช่วงแบบอากาศเย็นๆสบายๆแบบนี้ คือเห็นไหมสังเกตได้ว่าคนส่วนมากจะไม่ค่อยได้เน้นการออกกำลังกายเนาะ ส่วนมากจะมาถ่ายรูปวิวสวยๆมากกว่า แล้วก็จะบอกว่าที่เนี่ยไม่มีขายอาหารนะ แต่คนส่วนมากเขาก็จะซื้อขนมกันมาซื้อน้ำกันมานั่งปิกนิกตามสวนหรืออะไรอย่างเงี้ยแบบนี้เลย คือที่นี่บอกได้เลยว่าชิลมาก หรือใครจะแบบมาออกกำลังกายก็เป็นที่ออกกำลังกายที่ร่มรื่น อีกที่หนึ่งเลย เพราะว่าคือทางเดินยาวมาก รับรองว่า สนุกมากๆ แล้วก็วิ่งได้ไกลมากๆแน่ๆ เป็นอีกที่ที่แนะนำมากๆเลยค่ะ และนี่ก็เป็นสวนอีกบริเวณหนึ่งข้างๆนะคะ แต่ตรงนี้สามารถพาน้องหมาเข้ามาได้ แล้วก็จะมีกิจกรรม บางทีก็จะมีคอนเสิร์ต มีร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ย ก็คือตรงนี้ก็เป็นที่ชิลสำหรับคนรักน้องหมาอีกที่หนึ่งเหมือนกัน
น่ารัก เอาหมามาได้ด้วย
ตรวจสุขภาพน้องได้ฟรีด้วยนะคะ
นี่อันนี้เขาน่ารักมากก็คือปกติเวลาไปซื้อเขาก็จะเขียนตรงนี้ก็คือชื่อ Product แล้วก็กลิ่น อันนี้ของเราซื้อมากลิ่นโรสเขาจะเขียนให้เลยทุกกล่องคือสวยมากดูสิ ดีเนาะแพคเกจจิ้งก็คือหรูหรา น่ารักสวยมาก เดี๋ยวเราแกะอันนี้ดีกว่า นี่ ดูดีอ่ะ แล้วก็แบบ คือวัสดุเขาก็เป็นแบบ เป็นน่าจะเป็นเซรามิกนะ คือไม่ใช่พลาสติก แล้วคือสวยมาก ลายเขาสวยมาก ตรงนี้ก็ไม่มีอะไร ก็จะเป็นแบบนี้ คือตัวเนี้ยมันจะเป็น body oil ก็คือแบบเราหลังเราอาบน้ำเราก็สามารถทาผิวได้ ก็จะให้ความชุ่มชื้นแก่ผิว นี่แล้วก็บนฝาเขาก็จะมีแบบเขียนสลักชื่อ อันนี้ ก็เวลาเปิดใช้ก็จะประมาณนี้ กลิ่นหอมมาก คืออันเนี้ยรุ่นเนี้ยจะมี6กลิ่น แต่ว่าเราว่าโรสน่าจะแบบเหมาะกับเราที่สุด ก็เวลาใช้ก็หยดหยดอะไรประมาณนี้ แล้วก็ทา หอม มันดูแบบกลิ่นผู้ดีมากๆ คือชอบมากๆเลย แล้วก็ที่สำคัญคือน้องเอามาประดับห้องได้คือสวยมากค่ะ นี่น่ารัก ฮัลโหลซู ฮัลโหล <laughs>
มุมถ่ายรูปสวยใช่ มุมถ่ายรูปสวยมากค่ะ ตรงข้างหน้า โซนตรงนี้น้องหมาพาน้องหมามาได้ โซนข้างหน้าแล้วก็โซนข้างหลัง outdoor นี่ค่ะ So cute so cute One day with Subu ค่ะ โหมีหลายหมวก
มีหลายฟอง เดี๋ยวไปสั่งอาหารให้ไหม
นี่มันมีเมนู
ไม่หมายถึงว่าแบบ
อ๋อ อันนี้เรียกว่าอะไรนะทรัฟเฟิลอะไรสักอย่าง
อะไร
อ้าวเหรอ prawn toast ขนมปังดูกรอบ
หิว
ใช่ อร่อยมาก
Marinated chicken ค่ะจานร้อนมากนะคะ
ค่ะ มีคนอยากกินด้วยแล้วหนึ่ง อยากกินด้วยเหรอหืม
คือเหมือนแบบไก่เทริยากิ
อร่อยใช่ไหมคะ อืมร้อนมาก
เออร้อนจริง
ค่ะ
อันนี้ผมเก็บเลย
Tomato นะคะ tomato
ตูบอกว่า finally I got it ร้อนไหม
ไม่เลย
ไม่เลยเหรอจานร้อนอย่างเดียว
จริง
เย้ยไม่ได้นะจ๊ะ
และนี่ก็เป็นกิจกรรมช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์ของเรานะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ชอบหรือเปล่า ถ้าชอบก็ช่วยฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ